หมอน้ำยิปซีพลังบวก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะค่ะ เรามีวาสนาต่อกัน คุณมีบุญสัมพันธ์กับไพ่ทุกสำรับทุกใบที่พี่หมอใช้ทำหน้าที่นะคะวันนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่ทายดวงให้กับคุณใน topic ที่ว่า หลังจากคุณทำบุญมาแล้ว คุณจะมีโชคนะ แล้วคุณจะมีโชคทางด้านใดกับสิ่งใดบ้างนะคะ เป็นดวงประจำวันเกิดของคนทั้ง 7 วันนะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นะคะ แต่พี่หมอก็ขอบอกนะคะว่า ยังคงเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมเท่านั้นนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวให้ตรงกับดวงคุณนะคะ ให้มันแม่นกับตรงกับดวงของคุณเลยนะคะ ก็คือ นะไม่ใช่ดวงแรนดอมแบบนี้ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์คลิกลิงก์ไลน์นะคะแล้วก็เข้ามาทักทายเพื่อรับรายละเอียดแล้วก็จองคิวนะคะ เราจะมาเริ่มดูดวงของคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะว่าคนวันอาทิตย์นะคะในเดือนตุลาคมเนี่ยหลังจากคุณทำบุญมาแล้วนะคะ คุณจะมีโชคทางด้านใดนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ พี่หมอใช้พลังงานแรนดอมนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะตั้งจิตเป็นสมาธิหลับตาอธิษฐานไปเลยนะ พี่หมอสับไพ่อยู่นะคะ ดึงออกมาสดๆกันเลยจ้านะ คุณมีบุญมากจริงๆนะคะไพ่ใบแรกก็เป็นสังฆราชแล้วนะคะ บุญกุศลนำพานะ ให้คุณได้มาพบมาเจอคลิปนี้มาเห็นคลิปนี้ แล้วก็นะคะดวงของคุณเนี่ยจะมีบุญผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อหนุน คุณจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พบเจอแต่สิ่งดีสิ่งไม่ดีจะแคล้วคลาดไปทั้งหมดทั้งปวง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโอ้เป็นดวงที่ดีมาก การงานของคุณนะ คุณจะโดดเด่นในสายงานคุณมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะคะ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วเกิดวันอาทิตย์แล้วยังไม่มีงานทำนะคะ ตกงานอยู่รีบหางานนะคะ แล้วคุณจะได้งานที่คุณต้องการคุณถูกอกถูกใจได้งานที่ดีมากนะคะ ค่ะนะคุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อหนุนในชีวิตนะคะ จากคุณ มีปัญหาอะไรจะมีผู้ใหญ่เอื้อมมือเข้ามาช่วยค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ใจดีมากๆเลยนะคะ มาจากพลังบุญของคุณทั้งสิ้นนะคะ เป็นเรื่องงานแน่ๆเลยนะคะ เป็นเรื่องงานแน่นอนนะที่ว่านะคุณจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วคุณจะมี โชคลาภทางด้านใดอีกนะคะ คุณจะมีลาภลอยนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูกเลขถูกหวย ถูกแบบงงๆถูกแบบฟลุกๆถูกแบบผีผลักเนี่ยค่ะโอ้โหถ้าคุณแต้มบุญกุศลเยอะเต็มนะคะ คุณจะมีโอกาส ได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโต อาจจะมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ๆ หรือว่ารางวัลที่1ก็เป็นไปได้นะคะ มาจากพลังบุญกุศลของคุณทั้งหมดเลยนะคะ คนวันอาทิตย์นะ ดวงดีมากๆนะคะ บุญหนุนดวงดีแบบสุดๆเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ เลขมงคลนะคะของคนวันอาทิตย์ก็ตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะหลังจากคุณทำบุญมาแล้วคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งใดนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์ มารอรับฟังคำทำนายจากไพ่ไปด้วยกันเลยนะคะขอให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ตั้งจิตอธิษฐานนะคะพี่หมอใช้พลังงานแรนดอมสับสดๆดึงออกมาเลยนะคะนะคุณนะคะจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปถึงต่างชาติต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดนะคะหรือบางคนก็เดินทางในงานของคุณนั่นแหละนะคะค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคุณเป็นชาริออตนี่คะเป็นนักรบ ไม่มีอะไรที่ไม่ชนะนะนักรบอาจจะมีบาดแผลบ้างนะคะแต่ว่าคุณเป็นคนเก่งยังไงก็ชนะได้ทุกอย่างนะศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะคะแพ้ภัยตัวเองไปหมดแหละเพราะว่าบุญกุศลคุ้มครองดวงคุณอยู่นะคะคุณเดินทางได้อย่างปลอดภัยทุกย่างก้าวเลยนะคะศัตรูไม่สามารถทำร้ายคุณได้นะคะ ค่ะการงานประสบความสำเร็จความรักประสบความสำเร็จนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะไม่ว่าคุณจะทำงานส่วนตัวทำงานบริษัทหรือว่าบางคนยังไม่มีงานทำหางานทำคุณจะได้ทำงานคุณจะได้งานนะที่ดีเลยทีเดียวนะคะค่ะ อะไรที่คุณไม่พออกไม่พอใจนะในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะอย่างแน่นอนนะคะ คุณเป็นคนเก่งมากอ่ะคุณสามารถที่จะหาเงินได้ด้วยทักษะด้วยความสามารถพิเศษในตัวคุณนะคะคุณจะหาเงินได้เยอะแยะมากมายนะเกินประมาณเลยทีเดียวเนี่ยหากมีหนี้มีสินอะไรนะขอบอกเลยนะคุณหมุนเงินใช้หนี้ได้อย่างคล่องแคล่วนี่คือนะโชคดีของคุณนะคะที่คุณ ทำบุญแล้วนะโชคนี้บังเกิดกับคุณนะสิ่งไหนที่ไม่ดีแคล้วคลาดนะสิ่งไหนที่ดีก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะคุณจะมีความสามารถหาเงินนะปลุกเสกเงินให้กับตัวคุณเองและก็ครอบครัวของคุณได้อยู่เย็นเป็นสุขนะได้สร้างบุญสร้างทานไปตลอดนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคนวันจันทร์นะคะเลขมงคลของท่านนะคะก็ตามนี้เลยที่ขึ้นตามนี้นะคะ เลขมงคล นะก็ไม่ใช่เลขเด็ดนะคะแต่ใครที่อยากจะคิดว่าอยากจะเอาลองไปเสี่ยงโชคดูเผื่อจะได้ถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์นะคะกับเลขมงคลเนี่ย คุณจะมีโชคอย่างแน่นอนแต่จะได้มากได้น้อยนะในการเสี่ยงดวงอันนี้ก็แล้วแต่แต้มบุญอีกทีหนึ่งนะคะแต่บุญกุศลที่คุณได้สั่งสมได้หนุนดวงชะตาคุณทางด้านการงานการเงินความรักนะแล้วก็ศัตรูหมู่มารแพ้ภัยนะคะสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นชาวทีมผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะหลังจากที่คุณทำบุญมาคุณจะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนนะคะจะเป็นโชคลาภทางด้านใดนะคะ นะคะ The Angel นะเทวดาประจำตัวคุณนางฟ้าประจำตัวคุณเข้ามาอวยพรคุณแล้วนะคะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะพี่หมอใช้พลังงานเรนดอม สับสดๆดึงออกมาเลยจ้า2เหรียญนะคะ การเงินของคุณหมุนนะคะหมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะแต่หมุนไหวหมุนโล่งหมุนสะดวกอย่างแน่นอนนะคะคุณจะมีดวงเจอนารีอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะเพราะฉะนั้นก็อุปสรรคปัญหาต่างๆไม่ต้องกลัวเลยมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูนะเป็นนารีอุปถัมภ์นะคะอันเนี้ยนะหนึ่งดาบเป็นดาบแห่งชัยชนะนะไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาอะไรในชีวิตของคุณนะมงกุฎสวมไว้ที่ปลายดาบคุณนะฝ่าฟันปัญหานี้ได้นะชนะอย่างแน่นอนนะแถมมีคนอุปถัมภ์อยู่ด้วยนะคะค่ะจะมีสิ่งเก่าๆหวนกลับมาหาคุณนะคะในช่วงนี้คุณรอคอยอะไรอยู่รอข่าวคราวอะไรอยู่นะรอมานานแล้วช่วงนี้นะคุณจะได้รับข่าวคราวดีๆจะได้พบเจอสิ่งเก่าที่หวนกลับมาหาเป็นสิ่งที่คุณต้องการนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะนะนี่คือโชคของคุณหลังจากที่คุณทำมาแล้วหลังจากที่คุณทำบุญมานะนี่คือโชคของคุณความโชคดีของคุณหลังจากที่คุณทำบุญมานะคะของชาววันอังคารนะคะการเงินของคุณนะคะเงินไหลมาเทมาดวงแบบนี้นะขอบอกว่าเก็บเงินไม่อยู่นะขอให้คุณเก็บเงินเป็นทรัพย์ไปหาวิธีเก็บเงินเอาไว้นะคะเงินจะไหลเข้ามาแบบรัวๆในบัญชีของคุณในดวงชะตาของคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปหาวิธีเก็บเอาเองนะคะส่วน เลขมงคลสำหรับคุณนะทีมวันอังคารก็ตามนี้เลยนะคะก็สามารถที่จะเอาไปเสี่ยงดวงได้นะถ้ามีบุญสัมพันธ์นะกับเลขเหล่านี้นะคุณก็จะมีโชคมีลาภกับกลุ่มเลขเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ ค่ะต่อมาเป็นทีมชาววันพุธนะคะพุธนี้ก็จะมีเป็น พุธกลางวันและก็พุธกลางคืนนะคะ ดวงของท่านนะคะหลังจากที่ทำบุญมาแล้วจะมีโชคดีทางด้านใดบ้างนะคะตั้งจิตเป็นสมาธินะอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะกับการสับไพ่ของพี่หมอนะคะผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ องค์เทพนะองค์พระพิฆเนศมาอวยพรให้ท่านนะคะ หลังจากที่ท่านทำบุญมาแล้ว นะคะการเงินของคุณจะดีมากๆนะคะเงินทองจะไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายเข้ามาแบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้เป็นราชินีเหรียญก็เหมือนกันนะเงินเนี่ยเข้ามาเยอะนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่นะหาวิธีเก็บเอาเองนะคะราชินีเหรียญเนี่ยเป็นนะคะ คนที่มี รสนิยมแบบไฮโซนะคะชอบของแบรนด์เนมนะคะเพราะฉะนั้นก็ ระวังนะที่จะไปซื้อของแบรนด์เนมเยอะนะคะบางทีเงินเข้ามานะก็ออกไปกับสิ่งเหล่านั้นนะคะต้องเก็บเป็นทรัพย์ไว้บ้างนะคะแล้วคุณจะร่ำรวยอย่างแน่นอนนะคะค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะถ้าหากคุณมีเรื่องเครียดเรื่องปวดหัวแล้วมีสุขภาพที่ย่ำแย่นะคะจากนี้ไปนะบุญกุศลจะหนุนดวงคุณนะคะให้คุณได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะโรคภัยไข้เจ็บอะไรเจอหมอดียาดีรักษาจะดีขึ้นและก็หายได้ในที่สุดนะคะเรื่องเครียดเรื่องปวดหัวเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามนะก็นะคุณจะสามารถชนะสิ่งเหล่านั้นได้หมดนะคะจะหายมลายสิ้นไปในเร็วๆนี้นะคะในเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะค่ะอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณมีนะคะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันเหนื่อยมากมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยใช่ไหมคะค่ะคุณก็ต่อสู้คุณก็ดิ้นรนมาตลอดนะคะโดดเด่นที่เรื่องเงินมากเลยใช่ไหมคะในเรื่องของปัญหานะคะ นะคะไม่เป็นไรนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะจะมีเกณฑ์มีเงินไหลมาช่วงนี้นะไหลมาไม่ขาดมือไม่ขาดสายไปหาวิธีเก็บเอาเองนะคะยังไงก็เอาตัวรอดนะเพราะว่าบุญกุศลที่คุณได้สร้างได้ทำมาหนุนดวงของคุณนะคะให้หนักกลายเป็นเบาอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นนะคะกลุ่มเลขมงคลของคุณนะคะก็คือเลขชุดนี้นะคะค่ะขอให้โชคดีทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ ค่ะต่อมาเป็นชาวทีมวันพฤหัสนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัส หลังจากคุณทำบุญมาแล้วนะคุณจะมีโชคลาภทางด้านใดนะคะ พระมาประทานพรให้จริงๆนะคะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พระใหญ่มาประทานพรให้กับคุณนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิหลับตาอธิษฐานไปกับนะการสับไพ่นะสุ่มพลังงานแรนดอมกับพี่หมอนะคะชาววันพฤหัสนะคุณจะมีโชคลาภทางด้านความอิ่มหนำสำราญนะคะคุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะเหลือได้สร้างบุญสร้างทานตลอดไปนะคะ เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียวนะคะอ้าวไพ่ขึ้นมา2ใบนะคะค่ะนะ The Judgment นะทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็นะบุญกุศลที่ได้สั่งสมไว้นะเข้ามาสนองดวงของคุณแล้วนะคะสิ่งไหนที่คุณรอคอยอยู่นะคะกำลังจะสำฤทธิ์ผลในเร็วๆนี้เลยสิ่งไหนที่คุณรอมานานแล้วนะคะ เดือน ตุลาคมนะคะคุณจะได้รับสิ่งนั้นสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะมีดวงผู้หญิงอุปถัมภ์ค้ำชูเข้ามาด้วยนะคะค่ะ แล้วจะมีพลังงานโชคดีใดๆอีก นะคุณจะมีโชคก้อนใหญ่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตในเดือนตุลานะคะ ไพ่10เหรียญนะต่ำสุดคือหมื่นนะคะสูงสุดคือหลายหลายล้านนะหมื่นแสน ล้าน แล้วก็ 10 ล้าน 100 ล้านสูงสุดเลยนะคะจะได้มาแบบไหนนะก็จะได้มาจากโชคประทานพรให้คุณนะคะไม่ว่าจะเป็นได้มาจากการงานการเงินโชคลาภได้มาหมดนะคะแล้วครอบครัวของคุณจะมีความสุขจะได้เฉลิมฉลองกับครอบครัว happy ending นะคะเพราะฉะนั้นก็นะขอแสดงความดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะคะเลขนำโชคเลขมงคลนะคะเลขมงคลของกลุ่มชาววันพฤหัสก็คือเลขเหล่านี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ค่ะวันต่อมาเป็น ทีมวันศุกร์นะคะสำหรับผู้ที่ เกิดวันศุกร์นะคะหลังจากคุณทำบุญมาแล้วคุณจะมีโชคทางด้านใดนะคะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล มาประทานพรให้คุณนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธิหลับตาอธิษฐาน นะกับพลังงานแรนดอมที่พี่หมอกำลังสับอยู่นี้นะคะ นะคุณจะมีพลังงานที่ดีในด้านความรักเข้ามานะคะคุณจะมีโชคนะทางด้านความรักนะไม่ว่าจะเป็นความรักที่เป็นมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนฝูงหรือว่าจากแฟนจากคนรักนะคะค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดวงคุณนะจะมีโชคทางด้านนะพลังงานความรักโดดเด่นมากค่ะพลังงานครอบครัวนะคะครอบครัว10ถ้วยครอบครัวอบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุขสำหรับใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะส่วนใครที่ยังโสดอยู่คุณก็จะได้พบได้เจอคนที่เข้ามาชอบมาจีบมาจริงใจมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นที่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะเจ็บป่วยเป็นไรอยู่ไม่ค่อยสบายนะคะคุณก็จะหายนะคะใครที่จะมาพูดจาไม่ดีกับคุณนะก็จะแพ้ภัยตัวเองเลยเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนอยู่ในสายบุญคุณเป็นคนที่มีพลังบวกในตัวเองเยอะนะคะคุณคิดดีพูดดีทำดีอยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นใครที่คิดไม่ดีกับคุณเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้แพ้ภัยตัวเองออกไปเลยนะคะจากร้ายกลายเป็นดีได้เลยนะสิ่งไม่ดีจะเดินทางออกจากดวงชะตาของคุณนะคะในเดือนตุลาคมนี้ค่ะเดินทางไปที่ไหนคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะไม่ว่าจะเดินอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะก็ตามนะคะค่ะการเงินของคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะกำลังจะนะมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามานะถ้าสมมุติคุณค้าขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะจะมีออเดอร์ใหม่แล้วก็สำหรับผู้ที่ทำงานนะหางานทำคุณจะได้งานเร็วๆนี้เลยนะในเดือนตุลาคมนี้แหละได้แบบไม่ต้องมีเส้นมีสายนะบางคนก็มีโปรเจกต์ใหม่ในงานเข้ามานะคะค่ะ เป็นดวงที่ดีนะคะจากร้ายกลายเป็นดีจริงๆนะคะ อันนี้คือกลุ่มเลขนะที่เป็นเลขมงคลสำหรับคุณนะคะค่ะก็ขอให้คุณโชคดีนะหากมีบุญสัมพันธ์อาจจะมีโชคกับเลขที่เป็นเลขมงคลด้วยนะคะ ต่อมาเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์คือวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ หลังจากคุณทำบุญมาแล้ว คุณจะมีโชคทางด้านใดนะคะ พระสังฆราชขึ้นมาอวยพรอวยชัยให้คุณเลยนะคะตั้งจิตเป็นสมาธินะหลับตาอธิษฐานไปกับพลังงานแรนดอมนะคะ โอ้ความรักนะคะ คุณจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบช่วงนี้จะเสน่ห์แรงมากนะคะเสน่ห์แพรวๆมากเลย ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วขอให้รักเดียวใจเดียวนะคะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบคุณนะคะแล้วแฟนคุณก็จะหึงหวงคุณมากเลยส่วนใครที่โสดอยู่นะ คุณจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ ดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขาเลิกกับของเก่ามาแล้วหรือยังนะ ไม่งั้นมีโอกาสที่จะเจอรักซ้อนนะคะหรือไม่ก็เข้ามาทีเดียว2คนเวลาเดียวกันจนคุณไม่รู้จะเลือกใครนะคะค่ะนะสุขภาพร่างกายนะคะอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะจะหลุดออกไปได้อย่างแน่นอนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาที่คุณเครียดคุณปวดหัวนะคะ คุณรู้สึกว่าปวดคอหัวบ่าไหล่จังเลยช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวหายมาลายสิ้นไปทั้งหมดทั้งปวงนะคะ เพราะว่าพลังบุญหนุนดวงคุณอยู่นะคะ บุญกุศลจะช่วยให้หนักกลายเป็นเบา โรคภัยจะรักษาได้รักษาหายนะคะ ค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ จะชนะได้ทุกอย่างนะราชาดาบเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็ชนะฝ่าฟันปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ การงานของคุณมีโอกาสเจริญเติบโตนะในสายงานนะคะ ผู้ที่ทำงานส่วนตัวมีโอกาสขยับขยาย ผู้ที่หางานทำมีโอกาสได้งานที่ดี แล้วก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะ การเดินทางของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ หากเดินทางในสายงานใครที่ไม่มีงานทำนะรีบหางานทำช่วงนี้จะได้งานที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ บริวารของคุณก็จะเป็นบริวารที่ดีด้วยนะคะค่ะ คุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ หากว่าคุณขาดเหลือขัดสนเรื่องเงินเรื่องทอง จะมีคนคอยมาช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะว่าเป็นพลังบุญที่คุณเคยสร้างบุญสร้างทานไว้นั่นเองนะ ส่วนนะคะ หากคุณชอบที่จะเสี่ยงดวง ก็มีเกณฑ์นะคะที่ว่าคุณจะได้โชคได้ลาภนะ จะมาจากบุญที่คุณสร้างไว้คือเป็นการทำทานนะคะ เป็นการทำทานช่วยเหลือคนที่ยากจนยากไร้กว่าแบ่งปันนะคะ คุณเป็นคนใจบุญ คุณเป็นคนใจดี กลุ่มเลขมงคลของคุณคือกลุ่มเลขเหล่านี้นะคะ พี่หมอก็ได้ทำนายไปครบจบหมดแล้วทั้ง 7 วันนะคะ ยังไงก็ตามขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้จงมีความโชคดีเกิดขึ้นในทุกๆด้านนะคะ เงินทองก็ขอให้คล่องมือนะคะ ไม่จนไม่เจ็บไม่ขัดไม่สนนะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคนที่อยู่ในกระแสบุญจะเป็นคนที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกท่านจะได้รับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ พลังงานดี พลังงานบวก ขอให้ทุกท่านจงรับไว้ แล้วก็ขอให้พลังงานบวกนี้นะคะ จงบังเกิดกับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ที่อยู่ในกระแสแห่งบุญนะคะ สมใจหวังดังปรารถนา ไม่จน ไม่เจ็บ ไม่ขัด ไม่สน มีเหลือกิน เหลือใช้เหลือเก็บ มีได้สร้างบุญสร้างทานนะสร้างงามความดีในชีวิตตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงนะคะ พี่หมอน้ำขอกราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้พี่หมอน้ำก็ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ ชอบคำทำนายนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป พี่หมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูเป็นพลังใจอย่างมากเลยนะให้กับพี่หมอนะคะ แล้วรอพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี เฮงๆ ปังๆ ในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ